ไปดูเรื่องราวดีๆกันต่อครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆนี้เกิดขึ้นกับตำรวจนายหนึ่งครับที่เขาเนี่ยไปเห็นใครตกทุกข์ได้ยากก็จะให้ความช่วยเหลือและเป็นการช่วยเหลือต่อเนื่องกันไปครับแต่ว่าเวลาช่วยเนี่ยเขาต้องช่วยให้สุดแบบนี้ครับแล้วจะไปเจอความจริงที่หลายคนบอกว่า เห็นใจสุดๆจริงๆ ตำรวจนายที่ให้การช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับนายนี้คือสิบตำรวจโทอนุสรณ์หอมหวนครับเป็นผู้บังคับหมู่งานหน่วยปฏิบัติการพิเศษสภ.ไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับไปกันที่อุดรครับคุณผู้ชมครับ เขาเนี่ยไปช่วยเหลือคนคนหนึ่งครับรถยนต์ของเขาจอดเสียอยู่ริมทางขันน็อตล้อหลุดฮะก็เลยทำให้ต้องมันไปต่อไม่ได้แล้วจอดริมทางภรรยาบอกไม่มีเงินติดตัวมาเลยนะครับสิบตำรวจโทอนุสรณ์ก็เลยอ้าวควักเงินส่วนตัวให้ไปซื้อน็อตมาเปลี่ยนให้แล้วจากนั้นรถคันนี้ก็ไปต่อได้อันนี้เรื่องหนึ่งครับเรื่องต่อมาบอกว่าระหว่างขับรถกลับไปที่สภ.ไชยวานไปเจอเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างถนนครับเดินอยู่ริมทางเท้าเปล่าเลยนะครับอากาศร้อนนะตอนนี้ร้อนระอุแต่เดินเท้าเปล่าอ่ะ เด็กคนนี้ไปสอบถามเลยน้องมาทำอะไรตรงนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อน้องเฟียสครับอายุเก้าขวบเท่านั้นเพิ่งกลับจากการไปหาข้าวกินประทังชีวิตที่วัดครับเดินเท้าเปล่าไปวัดแล้วกำลังจะเดินกลับบ้านระยะทางจากบ้านไปวัดนี่สิบกว่ากิโลนะครับ
โอ้โฮ
สิบตำรวจโทอนุสรณ์บอกโอ้โหอย่างนี้ลำบาก
ครับ
ไปไปเดี๋ยวไปส่งก็อาสาไปส่งที่บ้านพอไปถึงที่บ้านนี่ครับคุณผู้ชมเวลาส่งเนี่ยให้ความช่วยเหลือแล้วไม่ได้จากไปเนี่ยเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
อืม
น้องเฟียสคนนี้อยู่บ้านหลังนี้เพียง
อุ๊ย
ลำพังครับ
ฮะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
บ้านหลังนี้อยู่คนเดียวเพราะว่าตั้งแต่พ่อแม่แยกทางกันไป เขาเลยต้องอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังคนเดียวพ่อแม่ทิ้งเลยฮะ
อ้าว
ตทั้งคู่เลยเหรอ?
ทั้งคู่เลยและน้องเฟียสจะอยู่ยังไงอยู่คนเดียวเก้าขว้
โอ
บเขาบอกว่ามีรายได้จากการไปหาครูที่โรงเรียนไปรับจ้างรดน้ำต้นไม้ได้ค่าจ้างวันหนึ่งห้าสิบบาทหกสิบบาท
โอ้
และเอาไปประทังชีวิตเนี่ยน้องเฟียสช่วยเหลือตัวเองอยู่คนเดียวและที่บ้านหลังนี้มีอุปกรณ์เครื่องตกแต่งบ้านอะไรไหมไม่มีครับมีพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับ ไปดูที่ห้องนอนมีเสื่อเก่าๆอยู่หนึ่งผืน ผ้าห่มไม่มีครับเนี่ยฮะโอ้โหน้องเฟสอยู่อย่างยากลำบากด้วยลำพังเพียงตัวคนเดียววัยเก้าขวบ ท่านตำรวจครับท่านอนุสรณ์เองก็เลยประสานกับผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยเหลือดูแลนะครับก่อนที่จะรอหน่วยงานต่างๆครับเข้ามาดูแลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องเฟียคนนี้นี่โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะครับที่น้องเฟียเจอท่านอนุสรณ์หอมหวนนะครับตำรวจนายนี้ตำรวจที่เป็นสื่อกลางขอความช่วยเหลือจากผู้คนโดยรอบให้
ครับ
น้องเฟียตอนนี้ก็น่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ขอบคุณอย่างยิ่งครับสิบตำรวจโทอนุสรณ์หอมหวนนะครับ ใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เจอเจอคนดีที่ทำเพื่อสังคมแล้วเราก็สามารถส่งมาบอกกันได้ครับที่แฟนเพจของเรานะครับ Mono News นะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ของเราก็ได้นะครับ Goodmorning Thailand ครับ
ครับเออชื่นชมนะฮะ
เห็นอืม
แล้วก็ให้กำลังใจน้องเฟียด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
น้องเฟียนะแหมอยู่คนเดียวลำพังนะเออดูแลตัวเองได้
อยู่คนเดียวเนาะเออ
เก้าขวบ
เก่งมากเลย
อืม
อืม
ค่ะ